สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมสิงห์ขอนนอนอยู่นาครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่นาครับ หลังจากบ่ได้เฮ็ดคลิปมาหลายมื้อ ยากนำไฮ่นำนาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาหว่านข้าวหนองไฮเดียวครับ หว่านข้าวหนองไฮเดียว หลังจากไถหดเป่งน้ำใส่ไว้ น้ำหลาย ฝนตกคักพี่น้องปีนี้ ฝนตกก็เลยรอให้น้ำลด ก็บ่ลดจักเทื่อ ก็เพิ่งสิลดมื้อนี้ ผมก็เลยมาไถ แล้วก็ปั่นเรียบร้อยครับ แล้วก็สิหว่าน หว่านทีละไฮ่ครับพี่น้อง หว่านพร้อมกันบ่ได้ หว่านไฮ่นี่ข้าวเขียวแล้วจั่งสิปล่อยน้ำอีกไฮ่หนึ่งลงมาเก็บไว้ แล้วจั่งสิปั่นไฮ่อื่นต่อไปครับ ต้องเฮ็ดแนวนี้ครับ ว่าซั่นเฮ็ดบ่ได้ ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปครับ ช่วงนี้ก็เลยเฮ็ดนาสองหม่องสามหม่อง บางหม่องก็น้ำท่วม ได้ไปหว่านรอบสอง เดี๋ยวสิไปหว่านข้าวครับพี่น้อง บาดนี้ ไปเบิ่งเลยครับ หว่านแล้วครับพี่น้อง ข้าวบ่พอ ข้าวปลูกบ่พอ เดี๋ยวกลับมาบ่าย หว่านตอนบ่ายครับ ตอนบ่ายค่อยมาหว่าน ว่าผมเอามาบ่หมด เหลืออยู่ประมาณถังหนึ่งครับ ก็อีกถังหนึ่งก็สิพอดีครับพี่น้อง มันไฮ่ใหญ่ ไฮ่นี่มันบ่ 2 ไร่พุ้นบ่ เกือบ 2 ไร่พุ้นน่ะ ไฮ่นี่ ที่ 2 ไร่สำบุ ไฮ่ใหญ่ครับ นี่ครับบรรยากาศทุ่งนา ฤดูทำนาครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันที่ 2 มกราคม ก็น้ำก็เต็มท่งเต็มทางทีละครับ ส่วนแปลงนี้ผมสิหว่านเป็นพันธุ์ข้าวนาปังครับพี่น้อง เปิดน้ำแช่ไว้ หญ้าตายดีคักครับ เน่าเฟะๆ เลย ส่วนแปลงนี้ ผมก็ปั่นเรียบร้อย หว่านแล้ว เหลืออีกพุ้นครับ ตัดหญ้าไว้หมดละ ตัดหญ้าไว้หมดแล้วครับพี่น้อง บัวแดงกำลังงามครับ หน่อไม้ก็ออกดีๆ พี่น้อง ครับ มื้อนี้กลับไปกินข้าวเที่ยงครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม ที่เป็นกำลังใจกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นะครับ บรรยากาศท้องทุ่งนา อาจจะไม่สวยงามเหมือนในเมืองนะครับ เพราะว่าเป็นบ้านนอกนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ